ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก
สังเคปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปาราทังอมะตะเมภันเต
แล้วพร้อม สังเค
สังเค
สังเคปมาเทนะ
ปมาเทนะทวารตะเยนะกตังสัมพังอปาราทัง
ทวารัตเยนะ กตังสัพพัง อปาราทัง อมะตะเมภันเต
ขมะขเมพันเต
สังโฆขมติตยาหิติสังคัสสะขมิตพังสังฆะขมามิ
สังฆ
สังฆขมามิพันเต
ขมา มิภันเต
จับเลยเอาประเคน จับลง เสร็จพิธี ถึงขั้นตอนต่อไป
อย่างเหรอ
เรียบร้อย
เรียบร้อยจะสบาย
จากนี้ก็เป็นขั้นตอนจะถวายขนมครับ
ต้องหมดที่หลัง เอาสบาย
นั้นไม่เหมือนโปรตุเกส
เอาหนังไม่ไปเป็น
งั้นมาไปเทมือ
เป็นแน่นละ เราไปกับหลัง
เอาคนละชุดคนละชุดคนละชุด
พร้อม
เอาคนละชุดคนละชุด เอาคนละชุดคนละชุด คนละชุด คนละชุดต้องไปเทกัน
ถ้ามาสู่ประเคน
โอเคไหมครับ
จับเลย จับเลย ยกเป็นทีละอย่าง
ยกประเคนนี้ไม่ได้
สังฆทาน
สังฆทานก่อน
ยก เราก็ชุด
คนละชุดคนละชุด
ยก ต่อไปรับ
ค่ายเพลงเจ้านางมิวสิก